โอ้ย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 
ไปเร็วไปเร็ว
เปียก มาแล้ว
ไม่ทันเคาะดิ
เปียก
ไปเร็วไปเร็ว
ดีก็มี
ปลาอะไรไม่รู้ครับ ผมไม่ทันเคาะเพิ่งเปิดกล้องเลย
กล้าดูแล้วไปยาวเร็วรู้ไม่ได้จูแล้ว
กล้าเลยครับกล้า
ปลาเป้าปลาเป้าหรือเปล่า <laughs> ตื้อเลยตื้อเลย
มาอีหยังมา
ไม่ขึ้นว่ะน้องมิ้น
ประมงมาได้ประมง เยี่ยมบ้างเอา
ตื้อนี่
ตื้อเหรอ
เออ
ตัดสายไหม
ปลาเลยวะ
นี่เลย
น้ำสิบค่ำ
ไม่ขึ้นนี่ ท่านผู้ชมครับไม่ขึ้นครับ <laughs> ไม่ขึ้นเลย
โยบเลยทุกโยบเลย
ผมโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลยวะ เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
โอ้ดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออยู่มายกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นไปไหนนะ
ไปครับไปโน่นไปท้ายไปท้าย เร็วเร็วเร็วจะหมดจะหมดมินมินมิน
ไปหมดแล้ว
ยังหมดยัง
ยังยังยังใกล้แล้ว ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ระวังระวังสายระวังสาย
ตายอยู่ตายนะตายอยู่ตายนะ
เร็ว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 
ตายจะหมดแล้ว
ใหญ่แล้ว
ไปเช็คกินนะ เช็คกินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลากไปมาลากไป
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยมาเลยวะ
ชนเลยแล้ว
หมุนอย่างเดียวอย่าอย่าให้ย้อน
ไปเลยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เอาเล่นก่อนเล่นก่อน ไปเยอะ
ไปเลยเร็ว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 
ขอนะครับ
มันย้อนยัง
ยังยังยังก็หมดเลยยังก็หมดเลย เอ๊ะเก่งเก่งจริงกันเลย
วิ่งไปไม่เหลียวหลังเลย
เจ้าไปเลย เรื่องเนาะ
สาธุสาธุ
เรื่องจากอะ ดูแล้วผมโดนเชือด